กำลังพระเคราะห์ สามสิบสี่ พลังแห่งความรอบรู้ครุ่นคิด เลข สามสิบสี่ มีหมายให้บอกว่า ส่วนใหญ่นะคุณเป็นคนฉลาดยิ่ง ทั้งไหวพริบปฏิภาณเป็นเลิศจริง ทุกๆสิ่งตัดสินใจได้แม่นยำ ซึ่งทำให้ก้าวหน้าในการงาน เพราะผลการช่วยเหลือตนทุกเช้าค่ำ แต่ระวังโรคสมองขาดความจำ หรือเกี่ยวนำกระดูกฟันหมั่นตรองดู แม้ไม่เปลี่ยนถือเลขนี้ว่าดีได้ กุศลใหญ่เสริมชะตาเจริญอยู่ จะรุ่งเรืองโชติช่วงสุดเฟื่องฟู อุปสรรคหดหู่ก็ลดไป ดวงชะตาแม้ว่ามีอุปสรรค แต่ก็จักนำตนผ่านพ้นได้ ด้วยจุดเสียมีอยู่ที่จิตใจ คิดมากไปอารมณ์ครุ่นหมกมุ่นเอ่ย กำลังพระเคราะห์ได้เลข สามสิบสี่ เป็นคนมีสติปัญญาแตกฉาน ว่องไว มีปฏิภาณดีเป็นคนกล้าหาญ กล้าพูดกล้าทำ เป็นคนเปิดเผย แม้ชีวิตจะพบอุปสรรคมากมาย แต่ก็ไม่คอยย่อท้อแต่ประการใด เลข สามสิบสี่ บวกกันได้เลข เจ็ด ดาวเสาร์ ดาวแห่งความทุกข์และอุปสรรค ชีวิตจึงมีอุปสรรคมาก เหน็ดเหนื่อยมาก ลำบากอยู่กับปัญหาตลอด แต่ก็สามารถเอาตัวรอดไปได้ด้วยสติปัญญาของตัวเองเสมอ ชีวิตในวัยเด็กมักจะประสบอุบัติเหตุและโรคฟัน บาดเจ็บจากสัตว์ที่มีเขี้ยวมีงา ชีวิตของบุคคลเลข สามสิบสี่ ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับโรคทางประสาท โรคเกี่ยวกับสมอง สมองอาจได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง อาจเนื่องมาจากอุบัติเหตุหรือการพลัดตกหกล้มถึงขั้นทำให้เป็นอัมพาตได้